บริษัท เซ็นทรัลพัฒนา จำกัด มหาชน ผนึกกำลังธุรกิจในเครือกลุ่มเซ็นทรัลและพาร์ทเนอร์ธุรกิจชั้นนำทั่วประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทุ่มงบรวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวช่วงไตรมาส สองถึงสาม เปิดแคมเปญ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมเซลล์กลางปีที่ดีที่สุด เทศกาลเซลล์ใหญ่ระดับชาติที่นักช็อปห้ามพลาด ลดทั้งศูนย์ ทั้งห้าง ทั้งออนไลน์ อัดส่วนลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสองร้อย ร้านค้า รวมกว่า สองหมื่นห้าพัน แบรนด์ เริ่ม เจ็ด มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ และ ดี เอส พนาดรัชดาภิเษก
ปีนี้ก็เป็นมหกรรมแห่งปีนะฮะในการเซลล์ของ Central Group นะครับที่รวบรวมเอ่อ outlet มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน outlet นะครับมีแบรนด์ที่เข้าร่วมมากกว่า สองหมื่นห้าพัน แบรนด์นะครับซึ่งเรียกว่ามากที่สุดในประเทศไทยนะฮะเป็นการรวมตัวกันของทั้งเอ่อ ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น นะครับเอ่อ ซี เอ็ม จี นะครับ ซี อาร์ จี แล้วก็โรงแรมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น destination ของเซลล์ของโลกนะครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะแล้วก็เราทำขึ้นมาเป็นปีที่ สิบห้า ติดต่อกันนะครับ The Greatest Grand Sale นี้นะฮะก็เป็นเซลล์ที่คุ้มค่าที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายทุก category ทุกไลฟ์สไตล์นะฮะหมวด food หมวดแฟชั่นนะฮะหมวด ไอ ที นะครับหลายๆหมวดก็ ซี อาร์ ซี เองก็มีสินค้าหมวด hardline ด้วยนะฮะขึ้นมาแฟชั่นขึ้นมาเซลล์นะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับแล้วเราต้องการที่จะร่วมกับททท.ในการที่จะโปรโมทเรื่องของประเทศไทยเนี่ยเป็น
Hardline แฟชั่น
destination ของเซลล์นะฮะของโลกนะฮะซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราก็ทำตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ผนึกกำลังของ Central Group ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราสามารถทำให้ Thailand Grand Sale เนี่ยสามารถที่จะมีเอ่อ outlet อยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเมืองท่องเที่ยวหลักๆแล้วก็เมืองรองเนี่ยเอ่อก็จะมีศูนย์การค้ามีห้างสรรพสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่นั่นครับ เราเอาน้องเอลลี่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้แคมเปญของเราเนี่ยสามารถเข้าถึง คนได้มากขึ้นนะฮะในแง่ของเรื่องของ ความเป็น สนุก fun แล้วก็ energetic นะฮะรวมถึงการทำให้ แคมเปญของเราเนี่ยสนุกสนานนะครับ แล้วก็เราทำเอาทั้งเอาน้องเอลลี่เข้ามาทำทั้งสื่อต่างๆ แล้วก็มีการทำ decoration ของศูนย์เนี่ยให้ทุกท่านเวลาเข้ามาในศูนย์การค้าเนี่ยมี vibe ที่อยากช้อปปิ้งแล้วก็มีความสนุกสนานเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเอา Music Marketing นะฮะโดยการใช้แพลตฟอร์มของน้องเอลลี่เนี่ยเข้ามา connect กับศูนย์การค้าของเรากับห้างสินค้าเราครับ
ค่ะในส่วนของ Central Retail นะคะ เราก็นำสินค้าต่างๆมาแต่ละสาขาไม่เหมือนกัน แต่ความเหมือนก็คือลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการเคลียร์คอลเลกชันของก่อนหน้านี้เพื่อที่จะลงคอลเลกชันใหม่นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยใช้บัตร The One ก็ยังได้ on top เพิ่มอีก บัตรเครดิตก็ on top เพิ่ม เพราะฉะนั้นเป็นเซลล์ที่คุ้มค่าสุดแล้วค่ะ ประจำปีเลย ต้องพูดว่าดีที่สุดเลยค่ะ ก็เราจะมีสินค้าที่เป็นเอ่อเจ็ดวันเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเอาสินค้ามาวนเวียนเปลี่ยนในทุกๆสาขานะคะ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราอ่ะอยากจะทำให้เมืองไทยเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้ง แล้วก็ทั้งคนไทยเอง แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยทุกคนเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมต้องมาที่กรุงเทพที่เมืองไทย แล้วก็ภูเก็ตพัทยา ซึ่งศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนาก็มีทั่วประเทศอยู่แล้ว ไปจับจ่ายได้ทุกศูนย์การค้าทุกห้างสรรพสินค้าเลยค่ะ
เสริมนิดนึงปีนี้เป็นพิเศษคือว่าเราเรามีเรียกว่า Central Expo Sale นะครับ ก็รวมเอา Central Group ทั้งหมดเนี่ยมาเซลล์กันที่ศูนย์การค้าเรา สิบ สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะครับ มีที่กรุงเทพ หก แห่ง แล้วก็ที่จังหวัด หก แห่ง ในเมืองหลักๆนะฮะทั้งไม่เป็นเชียงใหม่ทางภาคเหนือนะฮะขอนแก่นโคราชทางภาคอีสานนะครับ พัทยาทางภาคตะวันออก แล้วก็นครศรีธรรมราชทางภาคภาคใต้นะครับ ส่วนที่กรุงเทพนี่ก็มีทั้งพระรามสองพระรามสามเวสต์วิวบางนาเนี่ยครับ
ทุกมุมเมืองเลย
นะฮะที่ที่จะช่วยทำให้เรียกว่าเอ่อเรียกว่า Central Expo ที่เอาสินค้าทุกอย่างเนี่ยมาเซลล์ในงานเดียวกันครับ
ในส่วนของมุมทททนะคะเรามองว่าการจัด งานในช่วงเวลานี้นะคะตอบโจทย์ในมุมของนโยบายรัฐบาลตอนนี้นะคะที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เพิ่มรายได้นะคะของตัวนักท่องเที่ยวเองเนี่ยอย่างเรื่องของมาตรการวีซ่านะคะหรือการเพิ่มวันพักของกลุ่มรัสเซียนะคะการที่นักท่องเที่ยวอยู่นานขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะกลุ่มช้อปปิ้งก็จะเป็นอีกเป้าประสงค์หนึ่งนะคะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยตอนนี้เรามีนโยบายเมืองรองที่มติครม.เพิ่งออกมานะคะก็ ในมุมของตัวเซ็นทรัลเองที่กระจายอยู่ในหัวมุมเมืองเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์นะคะตัวไลฟ์สไตล์ของตัวนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวเทศก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถร่วมกันในการผลักดันรายได้ของประเทศให้เพิ่มขึ้นตามเป้า สามจุดห้า ล้านล้านบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับการซื้อของนะครับ เพราะว่าในแง่ของ Central Group เองเนี่ยเรา เรียกว่าลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในทุกสาขาที่เราไปเปิดกิจการในประเทศไทยนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะว่าเรียกว่าถ้าจะช็อปช่วงช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า best deal นะฮะเป็น value for money นะฮะแล้วช่วยกันจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องการเรื่องเกี่ยวกับ domestic consumption ตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ร่วมมือกับทททนะฮะในการต้อนรับนักท่องเที่ยว จากทั่วทั่วโลกเนี่ยมาที่ประเทศไทยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสวรรค์ของนักช้อปปิ้งอย่างแท้จริงครับ